ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออฟจะมาเพาะ ต้นสะระแหน่นะคะ จะมาลองทดสอบอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือจะใช้ต้นสะระแหน่นะก้านสะระแหน่เนี่ยค่ะ คือปักลงไปในฟองน้ำเลยนะคะ ก็เป็นแช่ใน กล่องน้ำปุ๋ยนะคะ ก็เอาฟองน้ำนะคะ เนี่ยค่ะทำให้เปียกก่อน ตรงนี้เป็นน้ำปุ๋ยที่ออฟผสมไว้เป็น น้ำปุ๋ยเก่าของต้นผักสลัดนะคะ ทำให้เขาเปียกนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ เอาก้านตัว ต้นสะระแหน่นะคะเอาลงไปในฟองน้ำที่มันเป็นรูอย่างนี้นะคะ ก็จะเอาลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอา ลอยน้ำไว้นะคะรอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะนี่เป็นอีกวิธีเพาะ อีกวิธีหนึ่งที่ออฟจะลองดูว่า พอ มันจะแตกต่างกันกับที่เราเพาะลงในถ้วยเลยหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วออฟทำแล้วก็เอาใส่ถ้วยปลูกแล้วก็เอาใส่กล่องโฟมนะคะ อันนี้จะใช้วิธีนี้ดู แล้วก็ลอยกล่องโฟมไว้นะคะ ลอยน้ำไว้ เนี่ยค่ะ ก็ปักไปเรื่อยๆ นี่นะคะ นี่ค่ะ ปักให้พ้นอย่างนี้นะคะ จะได้อย่างนี้เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาลอยน้ำปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ จะลอยไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวออฟจะเอา คลิปมาลงให้ดูนะคะว่าเขาจะ เจริญเติบโตยังไงรากจะ งอกยาวเร็วกว่าวิธีปลูก ลงในถ้วยแล้วก็ไปใส่กล่องโฟมไหมนะคะ วันนี้ก็ ออฟก็มาทดสอบวิธีการปลูกต้นผักสะระแหน่นะคะค่ะขอบคุณค่ะ